เฮ้ยยินดีต้อนรับสู่โลกปี สองพันห้าสิบ ตอนนี้คุณอยู่ในโลกหลังการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ โดยที่กลางวันนั้นร้อนจัดส่วนกลางคืนก็หนาวมากเช่นกัน มนุษย์ต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด แต่ตอนนี้ทุกคนกลับอ่อนแอมากขึ้นกว่าเดิม เชื้อเพลิง เงิน โลหะมีค่า กลับไร้คุณค่าในโลกที่น้ำแข็งแต่ละวันมีราคาสูงกว่าทองคำ แถมคุณยังยอมแลกนาฬิกาดีไซน์ใหม่เอี่ยมกับผ้าห่มไฟฟ้าที่ใช้ห่มในเวลากลางคืนด้วย คุณไม่รู้ว่าโลกในอดีตนั้นเป็นอย่างไร เพราะคุณเกิดในยุคที่ภูมิอากาศใหม่ คุณโชคดีที่ได้งานที่ดีหลังเรียนจบ บริษัทที่คุณทำงานอยู่นั้นขายน้ำดื่มบรรจุขวด เมื่ออุณหภูมิกลางแจ้งร้อนมากกว่า สี่สิบ องศา น้ำดื่มบรรจุขวดจึงติดอันดับสินค้าขายดีของโลก ธุรกิจผลิตภัณฑ์ระงับเหงื่อก็ทำกำไรมากเช่นกัน เพราะผู้คนใช้หมดง่ายๆถึงอาทิตย์ละสองขวด คุณตื่นนอน หกโมงครึ่งในตอนเช้า ในขณะที่อากาศยังเย็นอยู่ ดวงอาทิตย์จะขึ้นในอีกครึ่งชั่วโมงและความเปลี่ยนแปลงจะตามมาในไม่ช้า มีช่วงเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงระหว่าง เจ็ดโมงถึง เจ็ดโมงครึ่งเมื่ออุณหภูมิค่อนข้างอบอุ่นเหมือนกับฤดูใบไม้ผลิในอดีต เกือบทุกวัน ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มครึ่งเหมือนกับการอยู่ในเตาอบ ส่วน หนึ่งทุ่มครึ่งถึง สองทุ่มอาจจะเหมือนกับที่พวกเขาเรียกกันว่าฤดูใบไม้ร่วง นับจากนั้น อุณหภูมิก็ลดต่ำกว่า สี่สิบ องศา วันนี้เป็นวันสำคัญ อาจจะหมายถึงการได้เลื่อนตำแหน่งครั้งแรกของคุณ คุณหายใจเข้าลึกๆ สอดเท้าเข้าไปในรองเท้าแตะแล้วมุ่งหน้าไปยังฝักบัว ในการทำกิจวัตรประจำวันอย่างอัตโนมัติ คุณต้องเปิดก๊อกน้ำให้สุดเป็นอย่างแรก มันเป็นนิสัยดั้งเดิมที่พ่อแม่ของคุณแนะนำให้ทำ เพื่อป้องกันไม่ให้ท่อกลายเป็นน้ำแข็ง แม้ว่าก๊อกน้ำของคุณทั้งหมดจะห่อด้วยเทปความร้อนและหุ้มฉนวน แต่คุณก็ไม่อยากจะเสี่ยง คุณแต่งตัวโดยใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะและเสื้อกล้ามทุกวัน เสื้อผ้าพวกนี้มีเทคโนโลยีสุดล้ำที่ปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับกลางวันและกลางคืนได้ แต่คุณยังไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าพวกนั้น บางทีถ้าคุณได้เลื่อนตำแหน่งในที่ทำงานคุณก็จะมีเงินพอที่จะซื้อเสื้อผ้าคุณภาพดีมาใส่ได้ สิ่งที่ทั้งไม่เคยเปลี่ยนและน่าตลกก็คือ คุณสามารถบอกสถานะทางการเงินของผู้คนได้โดยการมองดูพวกเขา คนรวยจะเดินอย่างมั่นใจด้วยชุดไฮเทคสุดทันสมัย ส่วนคุณและคนธรรมดาคนอื่นๆก็พากันเก็บเสื้อผ้าเพิ่มสำหรับการทำงานตอนเย็นที่หนาวเหน็บ ได้ร่มมาแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ช่วยเรื่องความร้อนมากนัก แต่อย่างน้อยดวงอาทิตย์ก็ไม่แผดเผาลงมาใส่คุณโดยตรง แว่นกันแดด โรลออน โลชั่นกันแดด ของจำเป็นสำหรับกลางวันพร้อมแล้ว ต่อไปสำหรับตอนเย็น ถุงมือ เรียบร้อย เสื้อกันหนาว ติ้ง คุณได้รับข้อความจากเจ้านายของคุณ วันนี้คุณจะมาก่อนเวลาเล็กน้อย เพราะจะเตรียมนำเสนองานใช่ไหม คุณตอบเธอและมุ่งหน้าไปที่ห้องครัวเพื่อทานมื้อเช้า กาแฟเป็นของหรูหรา เช่นเดียวกับผักและผลไม้ เว้นแต่คุณจะปลูกเองไว้ที่บ้าน แต่เรือนกระจกส่วนตัวของคุณก็มีแต่พืชผักเรียบง่าย เช่นมะเขือเทศ ข้าวโพด เมลอน และผักกาดหอม เรือนกระจกยังคงเย็นอยู่และทนความร้อนได้เหมือนรุ่นมาตรฐาน คุณอยากจะปรับปรุงให้มันใหญ่ขึ้นมากๆ แต่ไม่มีเวลา แต่นั่นแหละงานคุณหนักเหลือเกิน คุณคว้าแอปเปิล ขวดน้ำ กระเป๋า และรีบวิ่งออกไปที่ประตู โดยปกติแล้วคุณจะออกเดินทางในช่วงเวลา เจ็ดโมงสิบห้า โดยใช้เวลาเดิน สิบห้า นาทีก็ไปถึงสำนักงานก็พอจะสู้แดดไหว แต่คุณแทบจะไม่ออกไปข้างนอกเลยหลังดวงอาทิตย์ขึ้นในวันนี้ มีผู้คนมากมายบนท้องถนน ทุกคนพยายามจะอยู่ในบ้าน เว้นแต่ช่วง สามสิบ นาทีที่มีอากาศอบอุ่น แม้จะมีผู้คนหนาแน่น แต่คุณก็ยังไปที่สำนักงานได้ทันเวลาเพื่อเตรียมงานนำเสนอครั้งสำคัญ ซึ่งคุณจบวิชาเอกการผลิตน้ำและการจัดจำหน่ายมา เมื่อคุณบอกเจ้านายเกี่ยวกับความคิดของคุณ เธอก็เชิญกลุ่มผู้บริหารระดับสูงมาฟังคุณทันที มันสามารถลดราคาน้ำดื่มบรรจุขวดลงครึ่งหนึ่ง และทำให้บริษัทมีชื่ออยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ คุณจึงรีบไปที่ห้องล็อกเกอร์เพื่อเปลี่ยนไปใส่ชุดสูทของคุณ การนำเสนอนั้นเป็นไปได้ด้วยดี ทั้งๆที่คุณกังวล เจ้านายของคุณบอกคุณว่า คุณกำลังจะได้ฟังข่าวดีในไม่ช้า แต่คุณขอหยุดพักร้อน เพราะคุณจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอก่อนเริ่มงานเพื่อเปลี่ยนความคิดของคุณให้เป็นจริง คุณสำรวจข้อมูลออนไลน์เพื่อดูตัวเลือกของคุณ ผู้คนไม่ได้ไปพักผ่อนที่ชายหาดอีกต่อไป เพราะสภาพอากาศนั้นค่อนข้างเหมือนกันทุกที่ และคุณก็เดินทางด้วยเครื่องบินไปไหนไม่ได้ด้วย การเดินทางด้วยเครื่องบินเป็นเรื่องในอดีต เนื่องจากเครื่องบินไม่สามารถขึ้นบินใต้อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาได้ ความร้อนสูงหมายถึงอากาศที่เบาบางลงและทำให้ปีกเครื่องบินไม่สามารถยกขึ้นได้ อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ปู่บอกคุณ เขาเป็นนักบินในช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลงน่ะ ขณะนี้การเล่นสกี สเก็ตน้ำแข็ง และสโนว์บอร์ดทำได้เฉพาะที่รีสอร์ทหิมะเทียมในอาคารเท่านั้น ฟังดูน่าชื่นใจดีนะ คุณเสร็จงานสี่โมงเย็นและคิดกลับบ้านเลย แต่คุณกำลังอารมณ์ดี จึงตัดสินใจไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ต้องเปลี่ยนชุดกลับเป็นกางเกงขาสั้นและเสื้อกล้ามก่อน คุณเดินกลับไปตามถนนที่ว่างเปล่า แทบไม่มีใครอยากก้าวเท้าออกมาในช่วงอากาศร้อนจัด เฮ้อ คุณเข้าใจทันทีเลยว่าทำไม คุณมองไปที่เมือง ตึกเรี่ยดินขนาดเตี้ยๆตั้งเรียงรายไปตามถนน ไม่มีตึกระฟ้าอีกแล้ว ความเปลี่ยนแปลงฉับพลันของอุณหภูมิอย่างมากระหว่างกลางวันและกลางคืนทำให้อุณหภูมิไม่คงที่และทำให้อาคารถล่มลง แถมตึกระฟ้ายังกักเก็บความร้อนและทำให้เมืองร้อนขึ้น ซึ่งไม่มีใครต้องการ คุณมองไปที่ดาดฟ้าซึ่งปกคลุมไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ ทุกอย่างทำงานโดยอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ระบบขนส่งสาธารณะ ระบบทำความร้อนและความเย็นจากส่วนกลาง ดวงอาทิตย์อาจจะกลายเป็นศัตรูตัวร้ายของคุณในตอนกลางวัน แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยให้คุณอบอุ่นในเวลากลางคืน สวนสาธารณะดูสวยงามจากระยะไกล ทั้งต้นไม้ พุ่มไม้ หญ้าสีเขียว และดอกไม้ แต่ทุกคนรู้ว่าไม่ใช่ของจริง เว้นแต่พืชที่ปลูกอยู่ในเรือนกระจกพวกมันเป็นต้นไม้ปลอมทั้งหมด ความร้อนในตอนกลางวันจะแผดเผาและทำให้พืชเหี่ยวเฉาลง ส่วนความเย็นจะทำให้ต้นไม้แข็งตัวชั่วข้ามคืน คุณนั่งลงบนม้านั่ง และได้ยินชายชราสองคนพูดว่าโลกปัจจุบันแตกต่างกับเมื่อก่อนอย่างไรบ้าง ภูมิทัศน์ก็เปลี่ยนแปลงไปมากเช่นกัน บ่อน้ำและทะเลสาบระเหยไปหมดภายในเวลาไม่กี่เดือน พวกเขายังนึกถึงความหลังเกี่ยวกับทริปตกปลา ฟาร์ม และทุ่งนาด้วย ใช่เลย มีเพียงแค่สัตว์ทะเลทรายเท่านั้นที่เอาชีวิตรอดผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ได้ คุณสามารถเห็นโคโยตี้ นกโรดรันเนอร์ กิ้งก่าและแมงป่องได้ถ้าคุณมุ่งหน้าออกจากเมืองไปไกลพอสมควร อูฐมาแทนที่วัวและม้าในทุกทวีปบนโลก สามสิบ ปีของยุคภูมิอากาศใหม่ไม่เพียงพอสำหรับวิวัฒนาการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ แต่ผู้คนก็เริ่มมองต่างออกไป ผิวหนังเริ่มหนาขึ้นและหยาบขึ้นเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงฉับพลันของอุณหภูมิ คิ้วกลายเป็นพุ่มหนาขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เหงื่อบนหน้าผากไหลลงมาที่ดวงตา ชายชราคนหนึ่งมองที่นาฬิกาของเขา ห้าโมงครึ่งแล้วนี่ เราต้องรีบเผ่นกันแล้ว จิมเอ้ย ห้าโมงครึ่งแล้วเหรอ คุณออกมาไกลจากบ้านมากเกินไป คุณเปิดกระเป๋าของคุณแล้วเริ่มค้นหากางเกง ถุงมือ รองเท้าบูท แล้วเสื้อโค้ทของคุณอยู่ไหนล่ะ คุณค้นหาไปเรื่อยๆ หัวใจของคุณเต้นแรงในอกด้วยความกลัว คุณเริ่มโยนสิ่งของออกจากกระเป๋าโดยหวังว่าเสื้อจะอยู่ที่ก้นกระเป๋า โชคไม่ดีเลย คุณรู้สึกหนาวสะท้านไปที่สันหลัง กลัวเหรอ ใช่ แต่ก็เป็นเพราะมันเริ่มเย็นลงแล้ว คุณโยนของทั้งหมดกลับเข้าไปในกระเป๋าแล้วเริ่มวิ่งตามถนน หนึ่งทุ่มสี่สิบ คุณกลับบ้านไม่ทัน อย่างน้อยการวิ่งก็ทำให้คุณอบอุ่น หนึ่งทุ่มห้าสิบ ไม่มีรถประจำทาง ไม่มีรถยนต์ ไม่มีอะไรเลย ทุกคนคงกลับเข้าไปอยู่ในบ้านแล้ว หนึ่งทุ่มห้าสิบห้า คุณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่กลับบ้านภายในสองทุ่มตรงเมื่ออุณหภูมิติดลบสี่สิบองศาและคุณอยู่ในชุดสำหรับกลางวัน เพราะภาวะตัวเย็นเกินอาจจะเกิดขึ้นภายในเวลาห้านาทีเท่านั้น คุณเคยได้ยินเรื่องราวสยองขวัญที่ผู้คนออกไปเผชิญกับความหนาวเย็นโดยไม่ได้สวมเสื้อผ้าที่เหมาะสม สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือการหนาวสั่นและการเต้นของหัวใจที่เร็วขึ้นเนื่องจากร่างกายของคุณกำลังต่อสู้เพื่อคงความอบอุ่นเอาไว้ จากนั้นการสั่นจะหยุดและอัตราการเต้นของหัวใจจะลดลง คุณเริ่มรู้สึกเวียนศีรษะ ร่างกายของคุณยอมแพ้ก่อนจะดับวูบลง นั่นแหละจุดจบ หนึ่งทุ่มห้าสิบแปด คุณเห็นถนนอยู่ข้างหน้า วิ่งเร็วเข้า ไปเร็ว สองทุ่มตรง ความหนาวเย็นทำให้คุณหายใจไม่ออก คุณอยู่ห่างจากบ้านพักเพียงแค่ไม่กี่นาที รีบไปต่อเร็ว อากาศทิ่มแทงปอดของคุณ ขนตาของคุณถูกน้ำแข็งปกคลุม จมูกของคุณเป็นสีแดงสด นี่หรอ เป็นงี้นี่เองหรอ สองทุ่มหนึ่งนาที คุณพุ่งไปที่ประตูหน้าบ้านและล้มลงกับพื้น สำเร็จ คุณลืมตาขึ้นและสิ่งแรกที่คุณเห็นคือ เสื้อหนาวของคุณแขวนอยู่ที่ด้านหลังของเก้าอี้ทำงาน คุณอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาด้วยความสับเพร่าของตัวเอง วันนี้ที่เริ่มต้นอย่างสมบูรณ์แบบ แต่กลับเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเหมือนกับกลางวันและกลางคืน ฮ่า ฉันต้องการวันหยุดนั่นจริงๆนะเนี่ย